หลังมีคนโพสต์ข้อความแฉดาราชื่อมอพชยขณะไปทานอาหารที่ร้านผัดไทยชื่อดัง ว่ามีพฤติกรรมเหวี่ยงวีน เนื่องจากมีคนในร้านยกกล้องขึ้นมา และคนทางฝั่งดาราดังได้พูดว่า แอบถ่ายหรอคะ ลบไหมคะ ลบด้วยนะคะ แถมยังทำน้ำหกลงพื้น กระเด็นโดนโต๊ะข้างๆ แล้วเฉย งานก็เลยเข้าสาวมินพีชญาอย่างจังค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าทุกอย่างเป็นการเข้าใจผิด คนที่อยากจะขอถ่ายรูปและคนที่นำเหตุการณ์มาโพสต์ในโลกโซเชียลเป็นคนละคนกัน จึงทำให้มีการสื่อสารที่ผิดพลาดค่ะ
คือจริง ๆ วันนั้นมินจะเรียกเขามาถ่ายรูปแต่เรียกไม่ทันแล้วนะคะ คือน้องเขาเขินแล้ววิ่งหายไปแล้ว แต่คนที่พูดอ่ะคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย ศักดิ์ศรีอย่าลืมลืมไปบ้างเถอะค่ะ คือบางทีมินก็เป็นระดับนางเอกอ่ะแต่มินก็ไม่ได้มองว่ามินจะต้องมาแบบว่า คือแบบฉันจะต้องเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมินเป็นคนที่ชัดเจนมากถ้ามินไม่ผิดคือมินชัดเจนว่ามินไม่ผิด แล้วมินก็จะไม่มานั่งเสียใจด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามินผิดมินพร้อมปรับปรุง